สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว LANGI ULTRA 300 Scan นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น wireless ภาพนะครับผม เดี๋ยวมาดูในกล่องว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับ ก็ในกล่องก็จะมีให้มา นี่ก็จะมีสายนะครับ เป็นสาย SDI มาให้ แล้วก็มีเป็น Magic Arm มาให้นะครับ ต่อมาครับผมก็มาดูตัว receiver นี่ตัว receiver หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะไม่มีเสานะครับผม ก็จะเขียนว่ารุ่น ULTRA 300 Scan นะครับผม ก็ระยะรับส่งอยู่ที่รับส่งได้ถึง 200 ถึง 300 เมตรนะครับผม นี่ก็จะเป็นสายไว้ต่อแบตเข้ากับตัวนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว transmitter นะครับผม ตัวส่ง เสาก็จะมี 2 เสามาให้ ตัวนี้เป็นสัญญาณ 5.8 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ระยะรับส่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ 200 ถึง 300 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีอะไหล่มาให้อันหนึ่งนะครับ เป็นเสาอากาศครับผม เสาสัญญาณ ก็ตัวนี้ก็จะมีทั้ง SDI แล้วก็ HDMI สามารถเลือกใช้ได้ ก็ปุ่มจะมีเลือก Channel ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าในการจับคู่สัญญาณภาพนะครับ ว่าจะเร็วประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการซิงค์นะครับ ว่าตัวนี้จะซิงค์ภาพไวจากตัวกล้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ที่ง่ายๆนะครับ ตอนแรกตัวนี้เป็นตัว receiver นะครับ ก็เสียบ HDMI หรือจะเลือกใช้ SDI ก็ได้นะครับ นี่ผมใช้เป็น HDMI แล้วก็ต่อเข้าจอมอนิเตอร์นะครับอันดับแรกก็ตัวนี้ครับผม ก็ใช้เป็นแบต V-mount ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้แบต Sony Transmitter จะใช้แบต Sony นะครับอันดับแรกก็เปิดสวิตช์เลยครับ เปิดจอ ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ก็จะมีพัดลมในตัวด้วย เราสามารถเซตได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเปิด Channel เลือกพัดลมนะครับ พอเปิดตัว receiver มานะครับ ก็หน้าตาก็จะขึ้น waiting for connection นะครับ รอเปิดจากตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราก็จะมีกล้อง DSLR นะครับ ก็สาย HDMI ก็เสียบ เสร็จแล้วเราก็เปิดตัว ส่งนะครับ ก็ตัวนี้อาจจะต้องอยู่ห่างกันนะครับสักเมตร2เมตรนะครับ ห่างกันได้ประมาณ ระยะสักเมตร2เมตรนะครับสักเมตรหนึ่งก็จะมีไฟ ขึ้นนี่คือไฟสัญญาณ ภาพนะครับว่า อยู่ใกล้ตัวรับ หรือเปล่านะครับ ก็ ซิงค์ไวนะครับ เปิดเสร็จก็ติดเลย นี่คือภาพจากกล้องนะครับ อันนี้ผม ออกห่างจากตัว receiver ประมาณ1เมตรนะครับ คือตัว receiver นี่ก็วิธีการ ซิงค์ภาพนะครับผม ก็เปิดตัว receiver เสร็จแล้วก็เปิดจอมอนิเตอร์นะครับ หรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้ครับผมแต่พอเปิดเสร็จขอให้ตัว receiver กับ transmitter อยู่ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งถึง2เมตรนะครับ ก็ จะมีไฟ ขึ้นมา แบบนี้นะครับ คือวิธีการ sync ง่ายๆครับผมเราสามารถเปลี่ยน Channel ได้ด้วย นะครับ เปลี่ยน Channel ก็เราสามารถเปลี่ยนได้ โดยเปลี่ยน Channel เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเรากดแค่ปุ่ม เมนู มันจะกระพริบนะครับแล้วก็เปลี่ยน 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ ส่วน ตัวนี้ยังสามารถ สแกนหา ว่าสัญญาณช่องว่าง มี Channel ไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ หา Channel นะครับ ก็อันดับแรกก็เปิดตัว Receiver มา พอเปิดเสร็จให้รีบกดปุ่มกลางนะครับค้างไว้ นะครับ มันจะขึ้น DC สแกนนะครับ เราดูที่จอนะครับ สังเกตที่จอ นะครับ มันจะขึ้นเป็น Channel 0 ถึง Channel 9 นะครับผม ก็ถ้า Channel ไหนใช้อยู่หรือสัญญาณเต็มนะครับ ก็จะมีหลอดสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ นี่คือการเช็คว่า ช่องสัญญาณ ช่องไหน โดนใช้ไปแล้วหรือโดนเบียดนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ใน9 Channel นี้นะครับ ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ รับส่ง ภาพจะ ไกลขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัวนี้ delay ศูนย์เลยก็แทบจะ real time เลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูการรับส่งนะครับระยะการรับส่งว่าไกลขนาดไหนนะครับ